สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะกระซิบบอกเล่ามานำเสนอรถกระบะมือสองให้ชมกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของปี หกแปด เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เราก็ไม่พลาดไม่มีหยุดนะคะ ก็มายังมานำเสนอรถสวยๆ ให้ทุกท่านได้จับจองกันเช่นเคยเหมือนทุกๆวันนะคะ รถกระบะเชฟโรเลตปี ศูนย์หก เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซล เกียร์ออโต้นะคะ รถตัวสูงค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารมีครบ เครื่องเกียร์ดี เกียร์ออโต้ ขับดีมาก แอร์เย็น เพลงเพราะ พร้อมใช้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ราคาเงินสด สนใจดูรถได้ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ภายในนะคะ สภาพยังสวยค่ะ กว้างด้วยนะคะ เป็นสี่ประตูค่ะทุกท่าน ด้านหลังบรรทุกได้นะคะ ตัวสูงดูหล่อดูเข้ม สนใจโทรคุยสอบถามอัปเดตสถานะของรถติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ